ทุกคน อยู่ใต้เนี่ย ดูดิ ดอกใหญ่เลย ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะคะ แม่แป้งเห็นทุกคอมเมนต์นะ เดี๋ยวออกจากป่าก่อน เดี๋ยวแม่แป้งจะไปทยอยตอบเด้อ งามหลายพี่น้อง ขาไหม แม่แป้งเก็บเห็ดไม่สวยก็จริงนะคะ แต่แม่แป้งไปทำสวยมันทีหลังเนาะ แม่แป้งเอาความเร็วก่อนไว้ก่อนนะ ดูดิ คน มาแล้ว มาแล้ว Hund, hund. กวนอะ Varsågod. Komมา klippa. Gå och hjälpa pappa då. ดูสิทุกคน ขาบอกเอฟ บอกอัพ Hej Ken. Hej baby. สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
โอ้ สวยงามมาก ไป Spring, spring ปะปี้เร็วๆ ไป ไปเมปะปี้ ป่าเห็ดนะคะ ฮกแฮงพี่น้องเอ๋ย ไปแคน เอ้ย ป่าอย่างรกเลย มีลุงป้าน้าอาอยากให้ตัดขาให้ดูนะคะ แม่เก็บตัดขานะวันนี้ จ้ะ จั่งใดมันก็สิถืกตัวน้อยแล้ว เอามันซะเนาะ Så. Kan du jättesvårt för mami.
จะ โอเค
Visa.
Jag visar dig.
Ja, fin eller? Där borta var det mer sådana.
Jag har stänga. นี่เล็กอยู่
Wow, här var några riktigt.
Jag ska plocka nu. แขนใหญ่แล้วนะคะเนี่ย ใหญ่แล้ว เขาอยู่ตรงน้ำนะ นี่ค่ะ Jag får kolla här. Så. เห็นไหม พอหันปุ๊บ โดนไอ้ตัวเล็กด้วย Det kolla fötterna. Så stora här. Så det. Den. Då. Försvinn. อือหือ Plocka svamp.
ได้แล้ว รีบเอา รีบเอาก่อนตัวเล็ก Kolla här. Wow. มาตีละตีละตีละ โอ้ Det är jättejobbigt det här trä. Så. มันจะเหี่ยวแล้วนะเนี่ย ฝนต้องตกใส่มันแล้วนะ Så. Så. มันโตไม่ได้แล้วนะ เพราะมันกองกันอยู่เหลือเกินค่ะทุกคน กันนะ แคน En stund, eller hur? Du går runt. Kolla. Det trampar på svamp som under. Kolla. Man inte arg, man förlåt.
Hallå, Kent, okej.
Han frågar mig varför man så arg. Han går runt.
Oj.
น้องถาม แม่เป็นหยังคือไห้ข่อยคักแท้ โอ้ย เหยียบแต่เห็ดนะ คนน้อยก็ได้
Stanna där och sitta igen, Ken. Okej, flytta.
Kolla. Woo, woo, woo. Åh, jag kan man göra. Sådär. Det har små, små, kolla. แม่ไม่ใช่มีดเข้าไปเลย เพราะว่ามันจะโดนตัวเล็ก เนี่ย เอาตัวใหญ่ก่อน แค่นี้ แค่นี้ Så. ปิดไปก่อน นี่ขามัน ดูดิ นี่น้อยไว้ก่อน แอบอยู่ในนี้ทุกคน Kan inte sitta på mommy. คนนั่งบนหลังแม่อะ ดูดิ คนขาแบบ อื้อหือ เนี่ยแม่ต้องตัดให้สวยนะคะทุกคน เนี่ย โอ้ย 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 เอาไว้ก่อนนะ ดูดิ ดู ดูดิ ดูขา โอ้โห เอาออกมาแบบ โอ้โห ใหญ่มากทุกคนนะ ดูดิ ขาเขาหัน เห็นไหม ขาใหญ่ๆ เลย อย่างเงี้ย ดิ ใหญ่อีกแล้ว เก็บไว้เมื่อมื้อนั้นน่ะ ใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวนะ Stora.
Mm, kolla här kan det vara mer svamp. Där med.
Sommar. Eller sommar. Sommar.
Jag plockar istället.
แม่ปล่อยให้เขาใหญ่ก่อนนะ นี่ เอาแค่นี้ก่อน Lämna dem stora.
Bra sol.
Okej.
Sommar, sommar och sol.
Så bra låt, baby. Du är jätteduktig.
Jag tror det är rätt.
Ja, en gång till. ถ่ายไว้ก่อน
Ska du?
Du kan, jag kan överföra till dig sen. Wow.
Varsågod.
Tackar.